มากันที่คุณกบสุวนันท์ดีกว่านะคะ ด้วยความที่ว่าห่างหายไปนานเป็นทั้งคุณแม่เป็นทั้งภรรยา โอกาสที่จะกลับมาเล่นละครไม่รู้เหมือนกันว่ามีหรือเปล่าต้องถามพี่กบเองค่ะ
ครับ
กว่า ห้า ปีแล้วที่นางเอกแถวหน้าของเมืองไทยกบสุวนันท์วางมือจากงานละคร เพราะเธอมีหน้าที่หลักก็คือการเป็นภรรยาของสามีสุดที่รักบรูคดนุพร อีกทั้งตอนนี้ต้องสวมบทบาทการเป็นคุณแม่ดูแลน้องณดาวัยสี่ขวบ และน้องณดลวัยสิบเดือน ก็เลยทำให้แฟนละครบ่นคิดถึง ถามเมื่อไหร่จะกลับมารับงานละคร กี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะคะพี่กบก็ยังตอบขัดใจแฟนคลับอยู่ดีว่าไม่สามารถรับละครได้ เวลาทั้งหมดที่มีต้องทุ่มให้กับการเลี้ยงดูลูก แม้ล่าสุดก็จะมีข่าวแว่วๆมาว่ามีผู้จัดละครติดต่อให้เธอลงเล่นละครเรื่องน้ำเซาะทราย ประกบกับคู่จิ้นในตำนานอย่างคุณสอนรามเทพพิทักษ์ค่ะ
มีเรื่องละครละครติดต่อมาบ้างแต่ว่า ต้องแบบขอโทษจริงๆสำหรับคนผู้ที่ติดต่อมาเพราะว่า กบกบต้องณดานกบดูเองด้วยอะค่ะต้องไปรับจากโรงเรียนต้องป้อนข้าวอาบน้ำต้องเอานอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็คงยังยังทิ้งเขาไปไม่ได้คนเล็กก็ยังสิบเดือนกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังต้องให้นมแม่ด้วย
เห็นบอกว่าละครที่ติดต่อมาจะเป็นเรื่องน้ำซับไซไม่ใช่เรื่องเดียวกัน ไม่ใช่ เห็นว่าจะวางไว้คู่เล่นกับพี่หนุ่มศรรามอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ค่ะ
แต่อันนี้มีติดต่อมาใช่ไหมคะเห็นพี่หนุ่มมาเปรยๆให้
ไม่ใช่ ค่ะ มีค่ะ
จะเป็นคู่จิ้น
ที่บอกว่า
return อะไรอย่างเงี้ย เออหลายคนก็รอ
ได้มีค่ะมีแต่ว่า ก็เสียดายจริงๆอะค่ะแต่ว่ากบยังมัน กบยังไม่สามารถรับงานอะไรที่มันแบบ ยาวๆค่ะเป็นเป็นช่วงเวลายาวๆเช่นเช่นถ่ายละครเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาตั้งแต่เช้า จนถึงสัก กี่ทุ่มไม่รู้แล้วก็ทุกวันเป็นเวลาอาทิตย์หนึ่ง สามสี่ วันอย่างเงี้ยค่ะกบยังไม่สามารถรับได้จริงๆเพราะว่าไม่มีใครไปรับคนนี้ไม่มีใครดูเขาเอากลับมาทิ้งบ้านเขาก็จะอยู่ของเขาคนเดียวพิธีกรพิธีกรมีเรื่องของพูดคุยมากกว่าแต่ว่าอาจจะยังยังไม่ลงตัวค่ะ คืออยากไม่อยากอะค่ะต้องบอกว่าแบบกบอยู่บ้านเนี่ยนะคะแทบจะไม่ได้คุยกับใครเลย อยู่แต่กับลูกแล้วก็นอกจากคุยกันเล่นกันทะเลาะกันกับลูกแล้วเนี่ยก็ยังกอดหอมฟาดอยู่แค่นี้ก็คือยังไม่ไม่ได้คุยกับใครเลยเพราะฉะนั้น ชีวิตที่มันเคยแบบออกไปกองถ่ายได้เจอนักข่าวพี่นักข่าวเดี๋ยวคนนั้นมาคนนี้มา เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนนักแสดงเดี๋ยวรุ่นพี่รุ่นอะไรแบบนึกออกไหมคะเราได้ไปอยู่แบบสังคมที่มันแบบสนุกสนานพูดคุยคลื้นเครงอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบมาอยู่บ้านเงียบๆบางทีก็เหงาเหมือนกันบางทีก็รู้สึกเหงาแล้วบางทีก็แบบอยากกลับไป สนุกสนานเฮฮาแบบนั้นบ้างอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยภาระหน้าที่ที่มันเออเรารู้สึกว่ามันมันจำเป็นแล้วมันก็ยังมันยังสำคัญมากอยู่อะค่ะก็เลยทำให้ยังทำไม่ได้จริงๆพี่บุ๊กไม่ว่านะคะคือพี่บุ๊กก็ตามใจหมดว่าแบบแต่เขาก็รู้สึกว่าเขาก็เขาก็สงสารว่าอยากให้เราแบบ ได้ไป ได้ไปข้างนอกบ้างได้ไปเจอเพื่อนเจอฝูงได้ไปไหนต่อไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาก็เข้าใจว่ากบก็ชอบที่จะเลี้ยงลูกดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ย
นะคนเป็นแม่นะคะบางทีก็ต้องรอน้องโตกว่านี
อืม ถู้ก
ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวยังไงสี่ทุ่มครึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมีความน่ารักนะคะของน้องณดามาฝากโดยเฉพาะเลยโดยเฉพาะเรื่องราวนะคะที่น้องณดาช่วยดูแลน้องณดล
ใช่ครับ ครับ อืม
ในจะเรื่องของขวัญวันเกิดที่เพิ่งครบรอบสี่ขวบไปอีก
อ่า อืม